กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับก็พบกับผมบ้าง SomTum กับกิจ PUBG Mobile เย้ไอเสียงอีสานโดยลำโพงอู้หู ยี่สิบสอง คนหลายแบบว่ามันคนหลายไปเฮ้ยขอปืนเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยคนข้างหน้าโอ้โหยิงบ่ถึงเลยเฮ้ย what what the นี่ยังวะ กระสุนล่องหนบ่น้องเออน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออสอสวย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  แหมกระสุนบ่มีว่ะขอกระสุนหน่อยโอ้โหทอมสันสวยจาน เดือดว่ะ คนก็บวกไว้แล้วว่ะ สิบหกคนแล้ว แล่นไปใส่น้องแล่นไปใส่เออน็อกสวยจัด <laughs> คนข้างหน้านะเสียงตรีนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหน้าเขา เอียงน้องสิมาดักปาดอ้ายบ่เอ้ยบ่ได้ดินี่บ่ได้ดินี่เฮ้ย กลับล็อบบี้ไปเลยเฮ้อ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  ให้ตายเถอะเวกเตอร์ <laughs> ปืนดี ที่เขาใส่บ่ค่อยได้นะครับสเปรย์บ่ค่อยได้เลย โอ้โห เหลือเก้าคนซ้ำก่อนเลยเฮาสวย ให้แปดคนเหรอไว้จัด เฮ้ย ไว้เกินหัวหน้า <laughs> เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับเพราะมันไวเกิน <laughs> เดี๋ยวหกคนโอ้โหไว้จัด เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้องไว้คักอีหลีเด้ <laughs> เฮ้ยคนข้างหน้าครับ เออสวยให้อยู่ที่เขาแนมเห็นสันแนมเห็นคือถือยิ่งไง ไล่กาดขนาดเลยหมอนี่ ไป สิคันไปใส่ คันไปหมู่ซุปบ่ บ่ได้ดอกไอ้บอยตัวซุปดอก <laughs> ฮัลโหล มีผู้ใดอยู่บ่เฮ้ยคน ครับ
Watch out!
อุ้ยถึกอยู่นะถึกอยู่นะ
Watch out!
เอาระเบิดดีกว่าครับไป นอนหมอบบ่เอ้าเบอร์สามยิงแม่หมอโล่งขนาดนั้นเออ สวย นี่สินะแม่เอ้าเบอร์ สอง
It's safe here! Save me!
ผู้ใดยิงตัววะ save me บ่ help me <laughs>
Excellent work.
เฮ้ย มีคนเพิ่มเข้ามาว่ะทุกคน
Thank you.
เอาเรื่อง ขอกอนะหมอขอกอขอหมวกนะ ฮัลโหลอุ้ยขอ ขาดหมวกว่ะ ใช้ปืนข้างหน้า โอ้ยสวยจังเลยเพี้ยน โลโลอู้มียาขอบขอบใจแล้วอู้ได้ละหมวกครับเฮ้ยคนตรงไหนอื้อ เกือบวาด เกือบตายครับแล่นรูรูลงมาบ่เบิง หยังเลยอ่ะ โหโหโห เฮ้ยห้อยตีนว่ะ ห้อยตีนผู้ใด อยู่ใกล้เขาเนี่ยบ่เห็นนะครับอยู่ไสเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อนลบก่อนโอ้โหเกือบแตกอืมซับปืนเหรอซับปืนเหรอใส่กระสุนเหรอ <laughs> โอ้ มีเสียงปืนทางนานะครับเรียกร้องเขาแล้วเขากำลังไปหมอเขากำลังไป แค่แปดคนแล้วนะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยอะ
Marked a location.
สัญญาณ เฮ้ย โอ้โหนี่แหละสไนป์ ต้องเปลี่ยนปืนเป็นทอมสันอะ <laughs> ไม่ไหวนะครับ แหม เดี๋ยวหาคน ที่สายหมอ เฮ้ยเสียงปืนทางไหนครับพี่เซ่ ใช่โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วไปใส่น้องยืนนิ่งๆเออนิ่งๆยืนนิ่งๆนิ่งเอาตายเลย <laughs> เออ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 ตามของเราก็ไปดีกว่านะครับ Hello Thailand บ่พอผมหาคนมาโดนแล้วบ่พอนะครับ จักพากันไปรีอยู่ไส โอ้ยเงือดงอคอละครั้ง ฮะมันจะได้ยินเสียงตีนครับซ้ายมือ พี่ใส่ เฮ้ยแล้วแล้ว โอ้โหตัวสีหลากนิ้วได้สวยนอกนึงครับมันจะมีหมู มีหมู มีหมูโอเค สวยงาม ทอมสันกับสไนคอนเซปต์ใหม่ <laughs> ใส่สเปรย์แบบสุดยอดอะทอมสันอะ <laughs> ถ้าใส่สโคปแบบยาวๆได้นี่คือสิแบบ ขอปัจจัยเลยอะ ห้าสิบนัดพู้นเด้ บ่ธรรมดาเลย เติมเลือดเติมมานะเขาก็ไปดีกว่านะครับเพราะว่า บ่อยากอยู่นี่โดนอะเดี๋ยวมันมีศพ หลายอยู่เนี่ย <laughs> ไป มาเลย ครับหาคนหรือว่าพอจักเทียนะครับ แต่ตอนนี้มันจะ เห็นแล้วเห็นเป้าหมายแล้ว เห็นเป้าหมายแล้วลงมาพร้อม ยิงยิงเอออุ้ยมันออกมาเอา airdrop นี่มาเออสวย ไปจัดเออ ไปซ้ำเลยฮะ บ่ได้เฮาบ่ได้เฮาต้องซ้ำเด้ ไปใส่น้องเอ้ยเดี๋ยวผู้ใดยิงมาเฮ้ยนอนก่อน เอื้อโอ้โห ไอ้หมอนี่มัน กอซ่าว่ะ กอซ่าว่ะทุกคน โอ้ย เขาผาดว่ะเขา บ่ได้ว่ะไม่ถือซ้ำแล้ว โอ้โห เหี้ย เอาไม่นะเพราะมาโดดหมองเก่าเนี่ย โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว ขอปืนเนี่ยขอปืนได้มีป่ะ ขอยาก็ได้ปะ สวย ตอนที่ผมโดดมาพวกมันยังอยู่เหมือนเก่าอยู่นะครับ มันต้องเอาอะเขาต้องเอามันว่ะ ใจเย็นๆนะ อุ้ยอีเคสวยมีสองปืนสวยงาม มีแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ เออมีเลือดมีเลือด สวย เฮ้ยมันขี่มาแล้ว มันขี่ไปใส่อะบ่จอดนะครับ เฮ้ยมันจะมี มีขี่ทั้งสายมาอีกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห กอซ่าครับเกือบตาย โอ้โห ผมวานมาสาดผมเนี่ยเลยอะ เอามาดิ ยู เอ็ม พี ก่อซ่าเอาดิ เออเรียนมาดงๆสิมึงนี่บ่ยิงกูนะกลับล็อบบี้ไปเลยมึงแง่เออ แม่ <laughs> อย่ามาสากับอ้ายน้อง เฮ้ยตอนนั้นนี่อ้ายบ่เห็นโตซื่อเด้อ ไอ้เห็นนี่เขาบ่ขี่ม้าไปจั่งซั้นดอก <laughs> โอ้ตายโง่เลยอะช็อตนั้น แต่ว่าเหมือนจะมีไฟข้างหน้านะครับ ไปบ่ได้เราบ่มีสโคปนะถ้ามีสโคปก็สิเล่นได้อยู่ เบอร์สามน็อก What เฮ้ยซอยบ่ทันแล้วจั่งซี้ ไผสิไปซอยทันเนาะเออถูกยิงไปแล้ว เฮ้ยเห็นแล้วครับกำลังแล่นเลยกำลังแล่นเลย โอ้โหเขาถอยดีกว่านะที่ตรงนี้โล่งๆอาจจะถึงยิงแตกนะครับ Let's go <laughs> อืมบ่มีสโคปอะทุกคน แต่ว่าไอ้หมอนี่มันอาจจะมีครับ มีบ่ โลโอ้โห ของเพียบเลยอะสุดยอด โอ้มีพอดีมีพอดี เฮ้ยเดี๋ยว หมามันอยู่ไสวะ ผมหาอยู่ เนี่ยบ่เห็นนะครับ หึมีรถมาครับ เอ้ามีรถมาสิจอดพร้อม เอ้าจอดพร้อมเอ้ายิงเลยเฮาดิหึ โอ้โหบ่ถือไว้เอ้านอกสวย เข้าไปในบ้านนะครับอุ้ยพอดีเลยเป้านี่ เอาพากันโดดลงมาอย่างกันน้อง โดดลงมาอย่างอ่ะผู้พากันหนีเออเออวางไหนน้องโอ้โห กูยิงน็อกรัวๆโอ้ มันเก็บเบิร์ดเตียวอะ เฮ้ย โอ้ เบิร์ตตี้ โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาขอปืนนะ โอ้ก่อสร้างดีกว่านะครับเน้นก่อสร้างนะ ไม่ว่าจะได้แบบ ให้คนอื่นเล่นแล้วมันแรงอ่ะชื่นหัวใจ คิด ที่แรกผมไม่ค่อยอยากเล่นนะก่อสร้างคือมันแบบมันปืนโกงอะนะ อืม เออสวย เดี๋ยวผมว่าผมจะไปฟาร์มของฝั่งนั้นนะครับผมอยากเปลี่ยนปืนจาก ยู เอ็ม พี นะ ผมอยากได้ เอ็ม โฟร์ อ่ะมัน บ่รู้ว่าจะมีบ่นะครับ อยู่ใส่มาหมกนี่ไหมเฮ้ย ไหน เอามาก่อนนะ แล่นไปลงๆมันจะตายนะคนบวกไว้ดีดิเมื่อกี้สามสิบสามมันเหลือยี่สิบเอ็ดคนละ โอ้ บวกไว้ขนาดเลย อ่า มีปืนบ่น้องสโมกก่อนนะครับ เออ โอ้โหมีพอดีเลยครับสวยเฮ้ยมีคนยิงมาโอ้โห เกือบตาย ใจเย็นหมอใจเย็นเขาปั๊มเลือดเบิดนึง ไปไปไปก็ได้วะ ไปไปไปเขามันยิงเขามาเมื่อกี้อ่ะดูเลยเอ้าคือบ่ข้ามสะพานเดี๋ยว <laughs> ขี่แบบนี้ก็ได้วะ <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ คนตั้งนานนะครับนี่แหละมองนี่แหละมันมากแล้วหมูเข้ามากแล้ว เดินเลยเฮา คนเหลือสิบสี่ โคตรไวอ่ะ เออสุดยอด แฮ่ บาดไม่ยิงเฮาช็อตเมื่อกี้แต่ตอนนี้โอ้โหมีรถว่ะ ผมว่าบ่เหลือนะอุ้ยมาแล้วเสียงปืนมาแล้วเขาจอดข้างหลังนี่แหละ เขาเหรียญฝั่งขวานะครับ เฮ้ยโอ้โหไอดอลไอดอลนะครับไอดอลผมมา <laughs> ทุกคนบ่เห็นนะทุกคนบ่เห็น เอ้า หมอถึงยิงสโมกก่อนนะ เปล่าซุบเลยอะ ถ้าบ่ซุบนี่เล่นยากนะครับ มัวไปถึงยิงนอกก่อนน่ะโอ้ยเวียนเลย เวียนกรรมเลยบาดนี้มันมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ทุกคนมาแล้วโอ้ยยิงในสโมกเหรออยู่ไสคนน่ะอยู่ไสในสโมกอ่ะเอ้ยเห็นแล้วอยู่ไสโฟอยู่ไสเฮ้ยเออเอาน็อก
Thank you.
<laughs> ยอด เฮ้ยมันมาเป็นหมู่หมู่ว่ะผมยิงบ่พอยิงบ่ถึกเลยหาบ่พอเลยคนนี้ อยู่ไสเสียงปืนอยู่ข้างหน้ายิงบ่ถึก <laughs> ถอยกันเนาะ เอ้า สุดยอดเลยเพี้ยน โอ้โหหมู่เขาเก็บให้นะครับ เอ้าเหลือสี่คน ป๊าด บกไว้ขนาดเลยอ่ะ เหลือสี่คนนะครับ เติมเนื้อเติมมะนาวให้พร้อมครับ เติมเสร็จแล้วก็ไป เลอมีคนบ่ บ้านหลังนี้มันเป็นแต่มีคนอีหลีเดะ เพราะว่ามันอยู่กลางมันยังอยู่ขอบวงน่าเล่นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเก็บบ้านก่อนนะ เก็บรถก่อนเอ้าหมู่ปาระเบิดได้ยังวะ คนมาวะฮะเฮ้ยมีคนอีหลีครับ ไม่ใช่เด็กนอนงูอ่ะโอ้โหนอนงู สวยสุดยอดเอาเหลือคนเดียวแล้ว ฮัลโหล เดี๋ยวเราขับรถไปวนเบิ่งก่อนนะครับ อาจจะได้เปรียบกว่านะ Groza เก็บมาก็บ่ได้ใช้เลยว่ะ บ่รู้ว่าคนอื่นได้ใช้ดีขนาดแต่ผมเก็บมาบ่ค่อยได้ใช้เลยผมก็เลยบ่ค่อยอยากเล่นนะครับ Groza <laughs> เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังแล่นโล่งๆเลย แล่นโล่งๆจั่งซี้ก็ สตินิ่มๆ <laughs> ขอบคุณ ทุกคนนะครับ ที่ติดตามมาถึงจุดนี้ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็กราบขออภัยนะครับที่อาจจะเล่นบ่ถูกใจ
You're the best.
ผู้คนนะครับแต่ว่า ให้ทุกคนเล่นเกม PUBG ด้วยความสนุกสนานนะครับ <laughs> เต้นโชว์เต้นโชว์ <laughs> สำหรับคลิปนี้ ก็ผมก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์ซื่อ แต่ถ้าถ้ามักคลิปจั่งใดผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ